ปาฏิหาริย์และความเชื่อเรื่องความลี้ลับของพญานาคนั้น เป็นสิ่งที่เลื่องลือและอยู่ในความสนใจของผู้คนอย่างมากมายในปีนี้ ดังที่หมอดูชื่อดังท่านหนึ่ง คืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ ได้เคยกล่าวไว้ว่า ในปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2565 นั้น เป็นปีแห่งพญานาคราชประทานพร เพื่อให้ผู้คนร่มเย็นเป็นสุข มั่งมีเงินทอง มีอำนาจวาสนานั่นเอง ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น เชื่อว่าหากผู้ใดได้มีโอกาสสร้างกุศลสัมพันธ์กับพญานาคราช จะเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้โชคดี และมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ดังนั้นผู้คนมากมายจึงแห่แหนกันไปทำบุญและสักการะพญานาคราชที่ดินแดนแห่งพญานาคในที่ต่างๆอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ในประเทศไทยของเรามีสถานที่ต่างๆมากมายที่เชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งพญานาค บางสถานที่เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าเกิดจากการถล่มของพญานาค บางสถานที่เป็นถ้ำที่เชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาค และยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถติดต่อระหว่างเมืองมนุษย์กับนครบาดาลแห่งพญานาคราชได้ นั่นก็คือ ถ้ำมืด หรือถ้ำปาฏิหาริย์นั่นเอง ถ้ำมืดหรือถ้ำปาฏิหาริย์ตั้งอยู่ณวัดถ้ำปาฏิหาริย์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีตำนานเกี่ยวพันกับพญานาค โดยมีตำนานเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่า ที่แห่งนี้คือเมืองลับแล หรือเมืองบังบด ซึ่งตามประวัติของหลวงปู่คำคะนิงจุลมณี ณ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ได้กล่าวไว้ว่า ถ้ำแห่งนี้เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาล และถือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีเจ้าปู่เป็นผู้ดูแลรักษาอยู่ และยังเชื่ออีกว่าหากเดินไปจนสุดถ้ำจะสามารถทะลุไปอีกฝั่งของแม่น้ำโขงของประเทศลาวได้ โดยบรรยากาศภายในถ้ำนั้นจะมีความเงียบสงบมาก และมีบันไดนาคทอดยาวลงไปในถ้ำ อากาศภายในจะเย็นสบาย หากเป็นหน้าฝนจะมีหยดน้ำไหลลงมาจากผนังถ้ำตลอดเวลา เมื่อเดินพ้นบันไดนาคแล้ว ต่อไปเราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่รังสรรค์อย่างวิจิตรงดงามไว้จำนวนมาก มีเรื่องราวเล่าอีกว่า ในสมัยก่อนนั้น ภายในถ้ำจะมีท่อนไม้ใหญ่ขนาด3คนโอบอยู่ในถ้ำแห่งนี้ แต่ต่อมาเมื่อมีผู้คนค้นพบถ้ำและถ้ำเป็นที่รู้จักมากขึ้น จู่ๆท่อนไม้นั้นก็หายไปอย่างปริศนา และไม่มีใครพบเห็นอีกเลย จากคำบอกเล่าของหลวงปู่คำคะนิง ท่านได้เล่าเกี่ยวกับตำนานของถ้ำแห่งนี้ไว้อีกคือ ในตอนแรกนั้น หลวงปู่ท่านได้ยินคำร่ำลือจากชาวบ้านและพระธุดงค์ว่า ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำเมืองลับแล หรือถ้ำของชาวบังบด และเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ภายในถ้ำจะมีเหล็กไหล ซึ่งชาวเมืองลับแลหวงแหนเป็นอย่างมาก แต่วันดีคืนดี หากมีผู้หลงเข้าไปในเมืองลับแลแห่งนี้ ถ้าหากว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม ก็จะได้รับแก้วแหวนเงินทองจากชาวลับแล หรือไม่ก็ได้พระทองคำออกมาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หากผู้ใดเป็นคนไม่ดี จิตใจบาปหยาบช้า ก็อาจจะไม่สามารถกลับออกมาได้เลยทีเดียว ลึกลงไปในถ้ำมืดแห่งนี้ เป็นนครเร้นลับใต้พิภพ เรียกว่า เมืองบาดาลดินแดนแห่งพญานาค ซึ่งอยู่ใต้แม่น้ำโขง นครบาดาลแห่งนี้เป็นเมืองใหญ่โตมโหฬารและสวยงามตระการตามาก ถ้าหากเข้าไปในถ้ำจากฝั่งไทย จะลอดไปใต้แม่น้ำโขง ระหว่างทางเดินจะเป็นอุโมงค์กว้างใหญ่สลับซับซ้อน วกวนคล้ายรวงผึ้ง เมื่อเดินไปเรื่อยๆ จะสามารถทะลุไปขึ้นฝั่งโขงทางด้านประเทศลาวได้ อุโมงค์บางสายของเมืองบาดาลนี้ทะลุออกไปที่แก่งลี้ผีสีทันดร ระยะทางนับกว่า100 กิโลเมตร อุโมงค์บางสายทะลุออกไปที่เมืองแก้วเมืองยวน ซึ่งพระธุดงค์หลายรูปได้นั่งทางในตรวจสอบด้วยกระแสญาณแล้วเห็นตรงกันว่าเป็นความจริง ในอดีตได้เคยมีชาวบ้านบางกลุ่มที่ต้องการแสวงหาทรัพย์สมบัติได้เข้าไปค้นหาสมบัติภายในถ้ำปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วพบว่าภายในถ้ำเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่มีลักษณะเป็นถ้ำตันไม่สลับซับซ้อนไม่มีเมืองพญานาคไม่มีเหล็กไหลไม่มีทรัพย์สมบัติโบราณดังที่ร่ำลือกันแต่อย่างใด หลวงปู่คำคะนิงท่านยังได้กล่าวอีกว่าที่ร่ำลือกันว่าถ้ำนี้เป็นเมืองลับแลมีอุโมงค์ลงไปใต้บาดาล จะพบกับดินแดนพญานาคนั้นบุคคลธรรมดาทั่วไปไม่สามารถจะมองเห็นได้เพราะทุกอย่างที่ได้กล่าวมานั้นอยู่ในสภาวะทิพย์ มีความละเอียดอ่อนสุขุมยิ่งกว่าสายลม เบาบางยิ่งกว่าใยแมงมุมแต่ทว่าแข็งกล้ายิ่งกว่าเหล็กเพชร มีอานุภาพยิ่งกว่าสายฟ้า สามารถให้คุณและให้โทษแก่มนุษย์ผู้มีจิตใจบาปหยาบช้าผู้ที่มีความโลภโมโทสันให้พบกับความวิบัติได้ในพริบตา และผู้ที่จะมองเห็นสภาวะทิพย์นี้ย่อมต้องเป็นผู้ที่มีบุญและมีญาณแก่กล้าเท่านั้น ถ้ำมืดหรือถ้ำปาฏิหาริย์แห่งนี้ หากท่านใดได้เข้าไปแล้วจะต้องตื่นตะลึงในความสวยงามความอลังการและความน่าทึ่งของตัวถ้ำอย่างแน่นอน ถือเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอโขงเจียมให้ความเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่ง หากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดต้องการไปสักการะหรือไปสัมผัสกับดินแดนแห่งพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนั้น ถ้ำมืดก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ท่านต้องไปสัมผัสให้ได้สักครั้งในชีวิต